ก็ขอให้เธอทั้งหลายจงมีความสุขและก็สมหวัง สมความปรารถนา สิ่งใดที่ไม่เกินวิสัย อันที่จิตเจตนาของเธอตั้งเอาไว้บุญกุศลที่เธอได้ทำมาแต่อดีตก็ดี ในปัจจุบันชาตินี้ก็ดีทำร่วมกับเราก็ดีทำร่วมกับหลวงพ่อก็ดีได้ร่วมบุญกับพระพุทธเจ้าก็ดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดี เหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายก็ดีพรหมเทวดานางฟ้ามีท่านปู่ท่านย่าก็ดี ขอให้กุศลเหล่านี้จงเป็นเครื่องคุ้มครองปกป้องรักษาสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางในความสุขของเธอทั้งหลายให้สลายตัวไปโดยไว และขอให้ความหวังและความปรารถนาอันเป็นความสุขอันใดจงพึงบังเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ก็เรียกว่าเกิดขึ้นโดยพลันทันทีเกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดเสมอ ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะและพระสังฆรัตนะคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์มีหลวงปู่หลวงพ่อเป็นที่สุดพรหมและเทวดา ขอความปรารถนาอันตั้งเจตนาอธิษฐานในครั้งใดของเธอจงถ้าไม่เกินวิสัยในสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามที่ เราได้กล่าวมาขอผลนั้นจงยังเป็นตามความปรารถนาของเธอทุกเรื่องนับแต่บัดนี้จนกว่า เท้าของเธอทั้งหลายจะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ